La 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 la. La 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 la. La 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 la. Yeah. La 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 la. I want you to love me like I'm a hot fire.
ช่วง Beauty and Health นะคะ ช่วงนี้คุณแม่บ้านเนี่ยต้องตั้งใจดูให้ดีเลยค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมา DIY ของใช้สำหรับลูก ก่อนที่ลูกจะเปิดเทอมอีกไม่กี่วันเนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาพบกันเลยนะคะ คุณไนท์ตันศรีสกุลนะคะ จากร้าน Bigknit Cafe ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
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 สวัสดีค่ะ
แต่วันนี้เราจะทำอะไรอะคะคุณไนท์
ใช่ จะเป็น finger knitting จะทำเป็นกล่องดินสอ
เป็น
นี่ไงคือตัวที่ใช้ทำ
อย่างนี้ปุ๊บ ใช่เราก็เลือกอยากได้เป็นแกะเราก็เลยเลือกไหมพรมืให้มันดู
อ ม
สีขาว
แบบว่าปุยๆ
แต่นี่เราซื้อได้จากที่ไหนอะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆถ้าเกิดสมมติมาที่ร้านก็มาได้เลยอะค่ะก็จะมีทั้งไม้ถัก knitting ไม้โครเชต์แล้วก็มีครูสอนด้วยก็คือซื้ออุปกรณ์แล้วสอนให้ฟรีใช่
อืม ใช่
แล้วที่ร้านมีเด็กๆไปนั่งทำเยอะไหมคะแบบไปนั่งช่วยคุณแม่อะไรอย่างงี้ทำ
เข้าสักการะ ก็มีนะคะจะมีตุ๊กตาพวกอย่างนี้ที่เด็กๆจะทำได้
อ่าฮะเป็นสังคมที่ทำให้มีอะไรเมาส์กันคุยกันกิจกรรม
ผัก ใช่ อ๋อใช่สั่งอาหารอาเหินเนี่ยร้านเขาน่ารักดีค่ะ
แล้วใช้เวลานานไหมคะพี่สมมุติว่าชอบอันเนี้ย
ก็
อืม
อย่างอันนี้ไม่นานเลยค่ะไม่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวลองทำให้ดูเริ่ม
ใช้เวลานานไหมคะ
เออนิดนึงนิดนึง
จริงๆก็คือมันจะเป็นการเหมือนใช้ด้ายเกี่ยวๆกันแล้วก็คืออันนี้จะประหยัดอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสมมติไม่ชอบแล้วก็เลาะออกมาทำใหม่ได้
อ๋อ อ๋อ อ
เออ
เนี่ยก็จะเกี่ยวกันแค่เอาไหมอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกันไปกับนิ้วไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้เนี่ยก็คืออย่างนี้ก็คือได้ขนาดนี้ละ
ื ม เออโอ้นี่ไง เสร็จละ
นี่คือถักเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นไหมพรมอีกชนิดหนึ่งที่พอมันเปลี่ยนไหมพรมกันอย่างกล่องทิชชู่นี้ก็เป็นไหมพรมอันหนึ่ง
ใช่ใช่
ก็คือแค่ถักแบบลายเดิมๆแต่เปลี่ยน texture ของไหมพรมมันก็จะเป็นแบบ
นี่แล้วลองนึกดูถ้าเด็กๆเนี่ยเขาได้ทำเองเนาะ
น่ารักอ่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาใช้แล้วเวลาเพื่อนมาถามแล้วบอกว่าเนี่ยทำเอง
ปลื้มเนาะ
ตายละ
ปลื้มนะมีประโยชน์หลายอย่างฝึกนิ้วฝึกส่มาธิแล้วก็ให้ได้ช่วยในการออมด้วย
ใช ใช่
เพราะว่าเนี้ยซื้อแค่เดียวสามารถทำได้หลากหลายเลยวันนี้ขอบคุณคุณไนท์มากนะคะที่มา
อืม
ร่วมสอนเราโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นการฝึกให้เด็กๆนะคะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก่อนเปิดเทอมค่ะถึงมีมากกว่านี้นะคะไปพบได้เลยค่ะในช่วง Kids Diary ค่ะ
การประหยัดและรู้จักออมนั้นเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเด็กๆเลยล่ะค่ะสำหรับแนวทางการสร้างแรงจูงใจให้เด็กๆนั้น อย่างเช่นวิธีที่ 1 การเปิดบัญชีเงินฝากและตั้งเป้ายอดเงินออมให้ลูก เพื่อให้เขานำไปใช้ในสิ่งที่อยากได้และอยากทำต่อไปในอนาคตค่ะ วิธีที่ 2 ให้ลูกมีส่วนในการตัดสินใจ ลูกจะรู้สึกภูมิใจและเรียนรู้การคิดการตัดสินใจที่มีเหตุผลในการใช้เงินมากขึ้นค่ะ วิธีที่ 3 ควรสอนให้ลูกได้ทำงานเล็กๆน้อยๆในบ้านที่เหมาะสม และวิธีสุดท้ายค่ะ คือสอนให้เขารู้จักการให้ค่ะ เช่นการบริจาคเงินหรือทำบุญตามความเหมาะสมนั่นเองแหละค่ะ
สนับสนุนโดยเดตตอลปกป้องมั่นใจทุกวัน
La la.
เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าการออมเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จะปลูกฝังเนี่ยต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลย โตขึ้นจะได้เป็นเด็กที่ประหยัดรู้จักใช้จ่ายนั่นเองนะคะ
อืม
แล้ววันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณหมู่บ้านสวยๆแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
คือหมู่บ้านสราญสิริพระราม2ท่าข้ามค่ะ
ใช่ค่ะติชมรายการของเรานะคะหรือว่าดูรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook นะคะตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้ค่ะ
แล้วก็พบกับรายการ Home Sweet Home ได้ใหม่นะคะ ทุกวันพุธเวลา 9:30 นทางช่อง 5 แห่งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ